ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ วันนี้ครูพึ่งไปจ่ายตลาดมาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะ พี่จ๋าไม่อยู่พี่จ๋าไปเข้าวางสองวันนะคะ เราก็เลยทำการ เราก็เลยทำการเตรียมของใส่ตู้ไว้ให้นะคะ เนื่องจากว่าไม่อยู่สองวันเดี๋ยวกลับมานะคะ เราก็ออกมาแล้วก็กินข้าวมีกับข้าวไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ไปซื้อไข่แล้วก็มาม่ามาไว้ให้ค่ะ ขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆแต่ขวดโซดานั่นนะคะ แช่ไว้ตั้งนานแล้วค่ะ เอามาตั้งแต่งานเลี้ยงแต่ว่ายังไม่ได้กินเลยค่ะทุกคน เอามาแช่ตู้ให้มันเปลืองเห็นอย่างเนาะจ้าทุกคนจ๋าจัดของเขาตรงเขาตู้เรียบร้อยเขาก็ทำการล้างถ้วยล้างชามค่ะทุกคน เนื่องจากว่าอีกสองวันจะไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ ทุกคนเราก็จะกลับสระบุรีพรุ่งนี้เช้า ส่วนพี่จ๋าก็ไปเข้าเวรสองวันนะคะ กว่าจะออกมาก็หนุนแหละวันอังคารค่ะ ครูพึ่งก็จะกลับมาส่งหนังสือพอดีนะคะ ทุกคนคะ เราก็เลยเก็บครัวให้เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่จ๋ากลับมาจะจุ่มให้ครูพึ่งนะคะ ว่าครูพึ่งไม่ดูแลบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดบ้านกันค่ะทุกคนวันนี้ล้างถ้วยล้างชามนั่นแหละ เมื่อเช้าทำการถูบ้านถูห้องกวาดห้องเรียบร้อยค่ะ ตอนเย็นเราก็เลยจะมาเก็บครัวกันค่ะทุกคนค่ะ นี่ละจ้าชีวิตแม่บ้านวันหยุดเสาร์อาทิตย์จ้าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าไม่มีใครทำพี่จ๋าไม่อยู่เราก็ลงมือทำเองนะคะ บ่มีคนให้ใส่แล้วเด้บัดนี้ล้างถ้วยล้างชามแล้วแล้วเมียนครัวเมียนครัวจ้าเก็บขยงขยะให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่จ๋าไม่กลับมาสองวัน เดี๋ยวมีหนอนมา เดี๋ยวมีคนบ่นให้อีกนะคะ นี่เราก็ทำการเก็บขยะค่ะ รอเอาไปทิ้งข้างล่างนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ถุงให้เรียบร้อยจ้า นี่ละจ้าชีวิตแม่บ้านวันหยุดเสาร์อาทิตย์จ้า เราก็จะเป็นแม่บ้านแบบนี้ทุกอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ เก็บขยงขยะเสร็จแล้วเราก็รอเอากลับไปทิ้งข้างล่างนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้ครูพึ่งได้ปิ้งไก่มาค่ะ อยากกินปิ้งไก่จ้าทุกคนจ้ามากินข้าวน้ำกันจ้า
ทุกคนมากินข้าวจ้า ได้โกโก้มาค่ะ วันนี้ฉันต้องได้กินโกโก้ ไปจ่ายตลาดมาแล้ว วันนี้อยากกิน ไก่ย่าง นี่ ไก่ย่าง ย่าง ร้านประจำ มื้อนี้อยู่คนเดียวจ้า อาจารย์ไม่อยู่ จากเสียงหยังแน่เดี๋ยวพี่น้องทั้งเสียงรถโรงพยาบาล ทั้งเสียง สางนั่นสางนี่มื้อนี้เมิดมือบ่ได้นอน อันนี้ปลาทอด กินข้าวมื้อละสองคำ อืม ไปซื้อทีไรไข่มุกหมด ว่าท่านใครซื้อของเพิ่นดอก สิบบาท กินหอยบาทเด้ มาละห้าบาท ปลาทอด กรอบกรอบ ทำคลิป ไอ้ มะม่วงเอามากิน พรุ่งนี้กูเพิ่งกลับเองนะทุกคน เพราะว่า พี่จ๋าไปเข้าเวรแล้วค่ะ จะได้ตื่นจะสอบขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ในโรงเรียนจ้ะ ไม่ออกเวรมากไปให้เพิ่นไปเอา ผู้พึ่งเขามาพอดีวันอังคารมาส่งหนังสือ พี่จ๋าเข้าวังสองวัน ไปแล้วค่ะทุกคน ไปโทรหาอีแม่ก่อน คุณแม่กำลังกินข้าวจะโทรหาคุณแม่ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ขอบ้านไปแล้วค่ะ